เงินทองมั่งคั่งวัย 73 ปี ชีวิตหรูโทนี่ แม้ไม่ได้กลับไทยแต่ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น 30,000 ล้าน มีการจัดอันดับมหาเศรษฐีทั่วโลกประจำปี 2023 โดยหนึ่งในมหาเศรษฐีที่หลายคนจับตามองคือนายทักษิณหรือโทนี่ อดีตนายกรัฐมนตรีของไทย ซึ่งในปีนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควร เนื่องจากทักษิณมีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นจากปีก่อนมากถึง 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แบ่งเป็นตังไทยจะอยู่ที่ 30,000 ล้านบาท จากข้อมูลรายงานถึงการจัดอันดับมหาเศรษฐีทั่วโลกปี 2023 นายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีมีทรัพย์สินรวมมูลค่า 2,100 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นตังไทย 71,348 ล้าน 550,000 บาท และถูกให้เป็นมหาเศรษฐีในอันดับที่ 1,434 ของไทย จากจำนวนมหาเศรษฐีทั้งหมดทั่วโลก 2,540 คน นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ระบุว่า ปัจจุบันนายทักษิณพำนักอยู่ในประเทศดูไบ ส่วนด้านกิจการการเงินนั้น นายทักษิณเคยลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีสุขภาพของประเทศอังกฤษ 2 แห่ง ยังได้เปิดเผยข้อมูลทรัพย์สินของนายทักษิณย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปัจจุบันพบว่าที่ผ่านมามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เมื่อจัดอันดับในไทยปรากฏว่าโทนี่ได้รวยติดอันดับลำดับที่ 12 ของไทย แม้เจ้าตัวไม่ได้อยู่เมืองไทย แต่ก็มีอันดับติดหนึ่งในประเทศ บอกได้เลยว่ารวยไม่ธรรมดา ทรัพย์สินมากมายในวัย 73 ปี จริงๆ เมื่อย้อนกลับไปดูทรัพย์สินตั้งแต่ปี 2013 มีทรัพย์สินมูลค่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2014 มีทรัพย์สินมูลค่า 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2015 มีทรัพย์สินมูลค่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2016 มีทรัพย์สินมูลค่า 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2017 มีทรัพย์สินมูลค่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2018 มีทรัพย์สินมูลค่า 1,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2019 มีทรัพย์สินมูลค่า 1,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2020 มีทรัพย์สินมูลค่า 1,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2021 มีทรัพย์สินมูลค่า 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปี 2022 มีทรัพย์สินมูลค่า 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ ปี 2023 มีทรัพย์สินมูลค่า 2,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทรัพย์สินนั้นเพิ่มขึ้นทุกปีจริงๆ ไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านแน่นอน